โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมอีกครั้งนะครับ ดอยนะครับ ครับวันนี้อยู่กับการอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับ patch ใหม่ของ ROV ที่จะปรับเข้ามาในวันที่ 13 เดือน 12 นี้นะฮะ ซึ่ง patch ใหม่นี้ก็เป็น patch ที่สั้นมากๆนะครับ แต่ว่ามีตัวไฮไลท์โดน nerf อยู่หนึ่งตัวนะก็คือตัวของ tulen นะครับโดน nerf ค่อนข้างจะหนักนะครับนอกนั้นก็ patch สั้นมากนะครับโอเค มาดูดีกว่ามีอะไรการปรับกันบ้างใน patch นี้นะครับตัวแรกครับคือตัวของ wukong นะครับหรือลิงนะครับลิงมีการ buff นะครับในส่วนของ skill 1นะครับให้มี cooldown ในช่วงต้นเกมที่ไวขึ้นวิหนึ่งฟังไม่ผิดกับวิเดียว <laughs> คือเมื่อก่อนมัน 12 วิถึง 9 วิถูกไหมฮะอันนี้ปรับใหม่กลายเป็น 11 วิถึง 9 วิเหมือนเดิมดอยก็มองว่ามันแค่ buff ต้นเกมมากระตีดหนึ่งนิดหนึ่งจริงๆนะครับสำหรับลิง wukong ไม่ได้ปรับ buff อะไรเยอะนะครับไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่นะครับอ่ะโอเค ไปต่อครับตัวที่โดน nerf ตัวต่อมาคือตัวของ tulen ครับ tulen โดน nerf ในเรื่องของ passive ครับ Thunderclap นะครับเมื่อก่อนเนี่ย damage มันอยู่ที่ 144 นะครับบวก 24 ต่อเลเวลนะครับแล้วก็บวก 0.32 พลังเวทนะครับอันนี้ปรับใหม่นะครับกลายเป็น 125 นะครับแค่ตัว base เนี่ยก็หายไป 19 แล้วนะครับต่อเลเวลเนี่ยหายไปเวลละ 4 นะจาก 24 เหลือ 20 ต่อเลเวลนะครับแล้วก็ตรงสเกลเนี่ยเหลือแค่ 0.28 จาก 0.32 หายไป 0.04 นะครับก็ 4%ประมาณนั้น ดอยคำนวณแบบคร่าวๆแล้วนะครับในช่วง late game ถ้ามีพลังเวทประมาณ1,000เนี่ยเวลเต็มเนี่ย damage Thunderclap ต่ออันน่าจะหายประมาณนัดละ100ได้นะครับดอยมองว่าเบาลงค่อนข้างเยอะเหมือนกันก็ทำให้มันเล่นยากมากขึ้นเนาะความโกงก็น่าจะหายไปเยอะเหมือนกันนะสำหรับ tulen นะใครที่เป็น main ก็ต้องระวังกันนิดนึงสำหรับ damage ที่หายไปตรงนี้นะครับอ่ะประมาณนี้นะฮะต่อมาครับมีการ buff ตัวของ zephys ครับนิดหน่อยนะครับ ulti ของ zephys ครับจะไม่โดนขัดแล้วนะครับอ่ะดอยเดาว่าก็จะเหมือนตัวท่าหนึ่งมาหลอกแล้วก็ท่า passive ของหยานเนาะก็คือสามารถใช้ได้โดน stun ได้แต่ก็จะไม่โดนขัดนะครับ zephys ก็จะเหมือนกันนะครับดอยมองว่า buff ตรงนี้ก็น่าจะไม่ได้เปลี่ยนอะไรเยอะเนาะแค่ทำให้ zephys มันเล่นง่ายมากขึ้นนะครับประมาณนี้ ต่อมาก็เป็นการ buff ครั้งใหญ่เหมือนกันนะสำหรับ teeri นะดอยว่าน่าจะเป็น buff แหละนะครับ teeri นะครับ buff ให้ท่าหนึ่งนะครับกิน delay น้อยลงเนาะจะใช้ท่าหนึ่งได้พริ้วมากขึ้นนะครับประมาณนี้ ในส่วนของ skill 2เนี่ยระยะตีของท่า2เนี่ยก็ไกลขึ้นกลายเป็น 7.5 เมตรนะดีนะวันนี้ buff เยอะเหมือนกันนะฮะแล้วก็รัศมีของการปาแบบปาทะลุเนี่ยกว้างขึ้นนะครับก็คือ LED ขึ้นนะครับแล้วก็กระสุนเนี่ยไปกลับเร็วขึ้นนะครับแล้วก็มัน buff ทำให้แบบพวกท่า2เนี่ยมันลื่นไหลมากขึ้นนะครับก็น่าจะเล่นง่ายมากขึ้นซะสำหรับ skill 1แล้วก็ skill 2นะครับประมาณนี้ในส่วนของ ulti ของ teeri ครับโดน nerf ครับเนื่องจากเขา buff ท่า1ท่า2มาเขาเลย nerf ulti นะให้มี base damage ที่น้อยลงนะครับจาก 600ถึง900 คูณ 0.75 นะครับกลายเป็น 450ถึง680นะครับ nerf เยอะเหมือนกันแล้วคูณ 0.55 เนาะเมื่อก่อนเนี่ยโบนัส damage เนี่ยขาไปเนี่ยโดนหลายตัวนะครับจะสามารถเก็บโบนัส damage ได้ตัวละ 7%นะครับมากสุดก็คือ 21%เนาะขากลับก็จะแรงขึ้นอีก 21%นะครับอันนี้ปรับใหม่ครับก็คือจะกลายเป็นถ้าขาไปเนี่ยปาโดนเนี่ย3ตัวนะก็จะได้ตัวละ 5%นะครับเป็น damage ตาม max เลือดของศัตรูเนาะเราบอกว่าก็ nerf อีกนะครับจาก 7%เหลือ 5%เนาะก็ทำให้ ulti ของ teeri เบาลงนะครับยังไม่พอนะครับในส่วนของ cooldown นะครับเมื่อก่อน ulti teeri เนี่ยจะนับ cooldown ตอนขาไป คือพอไล่ ulti ปุ๊บจะนับ cooldown ทันทีนะทำให้ cooldown ของ teeri ค่อนข้างจะไวนะครับอันนี้ปรับใหม่นะครับ ulti ของ teeri เนี่ยจะ cooldown นับหลังจากที่ ขาไปแล้วก็ขากลับมันมาถึงตัวเท่านั้นนะถึงจะเริ่มนับนะครับเพราะงั้นก็เดาว่า ulti Teeri ก็ใช้งานได้ไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่นะครับเป็นการ nerf ไปส่วนของ ulti เนาะแต่ buff ไม่ท่า1ท่า2แทนนะครับประมาณนี้ อ่ะต่อมาครับสับสาย 1-1 ครับ ใครที่เล่น patch 1-1 มาแล้วตกใจนะคือ patch 1-1 ล่าสุดเนี่ยคือใครตีป้อมแตกมาชนะเลยไงอันนี้ปรับใหม่ครับใครตีป้อมแตกป้อมแรกนะครับเลือดมันเปลี่ยนใหม่จาก 5,000 เป็น 12,000 แล้วอ่ะก็จะได้นวลกันนานขึ้นหน่อยเพราะว่าล่าสุดก็เห็นคนมาบ่นกันเยอะอยู่พี่มันตีป้อมเดียวแตกแล้วแพ้เลยไงคือ 1-1 เนี่ยมันปรับใหม่เนาะทำให้ใครที่ดวลกันเนี่ยสามารถตีป้อมแรกแตกก็ชนะเลยนะอันนี้เขาเพิ่มเลือดป้อมมาให้จะได้มีเวลาดวลกันนานมากขึ้นนะสำหรับคนที่ชอบเล่นโหมด 1-1 นะครับประมาณนี้โอเคนะครับคลิปนี้ก็น่าจะสั้นๆนะครับเอาไว้แบบว่าเป็นแบบว่าอัปเดตข่าวสารรายวันกันแล้วกันเนาะสำหรับ patch นี้นะครับก็ไฮไลท์ก็จะมีตัวของอาลิงนะครับที่ลด cooldown ท่า1นะครับ tulen โดน nerf passive Thunderclap ให้เบาลงนะครับ late game ประมาณนัดละ100ได้ต้นเกมประมาณ 20-30 นะครับไม่เท่าไหร่นะครับแล้วก็ zephys เนี่ยไม่โดนขัด ulti แล้วนะครับ teeri นะครับ buff ท่า1ท่า2แต่ nerf ulti ให้เบาลงเล่นยากมากขึ้นในส่วนของ ulti แต่ท่า1ท่า2เล่นง่ายขึ้นนะครับประมาณนี้นะสำหรับ patch ใหม่นะฮะครับก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะจะกำลังใจคนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะไปคลิปเลยต่อไปนั้นก็ฝากตามด้วยนะครับวันนี้ผมก็แค่นี้แหละครับสวัสดีครับแล้วเจอกัน